อ้าวสวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวหูฟัง Bluetooth True Wireless นะครับผมฝั่งซ้ายมือจะเป็น Marshall ตัวล่าสุดก็คือ Minor สาม ฝั่งขวาจะเป็น AirPods ตัวล่าสุดจะเป็น AirPods สาม นะครับผมไอตัว Minor สาม จะออกมาก่อนนะครับผมแต่ดีไซน์ก็จะคล้าย AirPods Gen สอง ที่ออกมาหลายปีนะครับ ปีที่แล้ว แล้วก็ที่สำคัญก็คือไอตัวเนี้ยจะออกมาดีไซน์คล้ายกับตัว Pro นะครับก็การใช้งานก็จะต่างกันนะครับ เพราะว่าไอตัวนี้จะเป็นหูฟังที่จะเลียนแบบ Gen สอง ก็ว่าได้นะครับผม ก็ดีไซน์ครับผม ถ้าเรื่องของความหล่อก็คือต้องยกให้ Marshall นะครับ ดีไซน์ภายนอกนะครับก็มีปุ่มแสดงสถานะข้างนอกทั้งสองนะครับผมตรงกลางนะฮะส่วนส่วนปุ่ม Marshall อยู่ด้านหลังนะครับผมแล้วก็ไอตัว AirPods จะอยู่ด้านหลังนะครับ เปิดฝาขึ้นมานะครับไอตัว Marshall จะสูงกว่าแล้วก็ AirPods Gen สาม จะกว้างกว่านะครับผมจะยาวกว่านะครับ แล้วก็ไฟจะใหญ่กว่านะครับผมไฟเวลาเราแสดงสีไอตัว Gen สาม จะใหญ่กว่า ก็ประมาณนี้นะครับผม เรามาดูส่วนของหูฟังกันนะครับ ไอตัว Gen สาม จะสั้นกว่านะครับผมก้านนะครับ ตัว Marshall จะยาวกว่านะครับ ตัว Marshall อย่างที่ทราบกันนะครับผมจะออกแบบคล้ายกับ Gen สอง นะครับผม ตัว Marshall จะออกแบบไอตัว Gen สาม จะออกแบบคล้ายกับ AirPods Pro นะครับผมไอตัวก้านที่ไว้เสียบจมูกไอตัว Gen สาม จะสั้นกว่านะครับ เรามาเรามาเล่าในส่วนของการใช้งานนะครับวันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผม ส่วนเรื่องเสียงอ้าวเราอีกนิดนึงนะครับผม เรื่องน้ำหนักนะครับผมไอ้ Gen สาม จะหนักกว่านิดนึงนะครับผมเวลาเราใส่แล้วใส่ในหูอ่ะมันจะกระชับกว่า แต่ข้อเสียก็คือเวลาเราตกไอ้ตัวนี้จะเสียหายง่ายกว่านะครับผม เพราะด้วยความว่าไอ้ตัวนี้ลำโพงมันจะใหญ่กว่า แล้วก็แบตเตอรี่จะอึดกว่า น่าจะใช้น้ำหนักพอสมควรนะครับ ถ้าเทียบกับ Marshall Minor สาม นะครับ การใส่นะครับผมตัวหูฟังมา Minor สาม อย่างที่บอกนะครับผมมันจะคล้ายกับ Gen สอง ก็คือใช้งานเหมือนกันนะก็คือเสียบแล้วมันจะกระชับหูกว่า Gen สาม นะครับผมที่ผมได้สัมผัสได้ใช้งานนะครับ ในส่วนของเสียงถ้ามองในภาพรวมไม่นับเสียงเบสตัว Gen สาม จะจะเพราะกว่านะครับผมเพราะว่ามันจะมีมันจะมาทุกย่านเสียงเบสเสียงกลางและก็เสียงสูงในตัว Marshall มันจะมาทุกย่านเสียงเหมือนกัน แต่มันจะเน้นในทางเสียงเสียงเบสเสียงป๊อปประมาณนั้นนะครับผมจะไม่ค่อย จะไม่ค่อยใส่เท่าไหร่นะครับผมแต่ที่มันชัดเจนและก็เพราะกว่าไอตัว Gen สาม ในเรื่องของเสียงสเตอริโอจะแยกเสียงซ้ายขวาชัดเจนมาก อันนี้คือชอบมากนะครับผม แล้วก็เสียงเบสถ้าใครชอบก็ตัวนี้เบสหนักมากนะครับผม แล้วก็มันกระชับหนักแบบไม่ไม่ไม่รู้สึกว่าเจ็บหูนะครับผมก็ฟังแล้วไม่ค่อยจะ ไม่ค่อยจะหนักหูเท่าไหร่นะครับผมก็กำลังเหมาะนะครับ ถ้าใครชอบเสียงเบสนะครับผม ส่วนส่วนแบตเตอรี่ครับผมตัว Gen สาม กินขาดนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมส่วนถ้าเทียบกับราคา ผมมองว่า แต่ตอนนี้ไอ้ตัว Marshall เนี่ย ราคาศูนย์ไทยที่เปิดตัวก็คือ สี่หกเจ็ดเก้าศูนย์ แต่หาตัวยากมากนะครับผมแทบไม่มีของ อันนี้คือเครื่องนอก ยู เอส เอ นะครับผม ก็หิ้วมารวมภาษีก็ตกประมาณ ห้าหก พันนะครับผมราคาค่อนข้างสูง แต่ถ้าเทียบกับ Gen สาม ไอ้ตัว Gen สาม จะสูงกว่า แต่ได้ในเรื่องของประกัน หนึ่ง ปีจากศูนย์เข้า service ง่ายนะครับผม ถ้าในเรื่องของการบำรุงนะครับผมตัว Gen สาม ชนะขาด เสียงก็แล้วแต่แนวใครชอบนะครับผมก็แบตไอตัวนี้ก็ชนะขาดนะครับผม ราคาก็ชนะขาดนะครับ แล้วก็ส่วนดีไซน์ไอตัวนี้ต้องยกให้มา Minor สาม นะครับ ถ้าใครเน้นใช้ใช้งานเน้นใส่หูแล้วรู้สึกไม่กังวลก็ Minor สาม นะครับผมก็จะคล้ายกับ Gen สอง ที่จริง สอง ตัวนี้ไม่น่าจะมา วี เอส เท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันมันคนละเกรดกันนะครับไอตัวนี้น่าจะเป็น วี เอส กับ Gen สอง เหมาะกว่านะครับ แต่ในเมื่อร้านผมมีก็เลยจะมารีวิวเผื่อใครที่กำลังมองหา สอง ตัวนี้อยู่นะครับผมก็ถ้าใครมีคำถามเพิ่มเติมนอกจากที่ผมรีวิวเพราะว่าผมรีวิวก็บางทีก็จะลืมบ้างอะไรบ้างก็คอมเมนต์มาได้ครับผมผมพร้อมจะตอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ หรือว่าทักมาในเพจผมได้นะครับผมชื่อเพจว่า Dj fan fc นะครับผม Remix fc นะฮะก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผมผิดพลาดอะไรก็ขออภัยด้วยนะครับคลิปนี้ขอลาตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ